เมกาอ๋อเจอทรงช่างหน่อยไหมทรงช่าง
อื้อฮืออันนั้นทรงช่างเหรอนะเห็นอะไรไม่ถอดหมวกสักทีอ่ะอื้อฮือ
เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ทรงช่างต้องมีหมวกกันน็อกรู้บ้างไหม
อื้อฮื อใส่อะไรตลอดเวลาอยู่มันไม่ได้มันไม่ได้ต้องทรงเมกานี่อื้อฮือ
ทรงเมกาอะไรดูดีโหผมยิ่งนึกว่าไม้ถูพื้น
อืม อื้อฮือเห็นทรงแบบนี้นี่สาวนี่ติดตรึมนะอยู่ก็ดูเอาอื้อฮื
โอ้โห
อ
ถ้าพูดถึงเรื่องสาวนะบอกเลยนะทรงช่างเนี่ยเต็มนะเต็มนะบอกเลยนะไปทางไหนนะซ้อนมอไซค์ตลอดบอกเลย
อ้า อันนั้นก็เข้าใจนะว่าแบบว่ามีทรงมีสาวแต่ว่าระดับทรงเมกานี่ bro พริตตี้อื้อฮือ
ทรงช่างนี่ไม่ต้องมีหรอกคิตตี้อ่ะไม่มีหรอกคิตตี้อ่ะอันนี้แบบฟรีไงฟรีฟรีทรงช่างเขาฟรีกันหมด
ไม่อยากจะคุย อืม ทรงเมกานี่อยู่เฉยๆสาวก็เดินเข้ามาแล้ว bro เอาง่ายๆว่ามาแต่ละคนนี่พริตตี้หรือว่าจะเป็นสาวที่แบบ LA ธรรมดา ธรรมดา อื้อฮือ
ทรงช่างอ่ะสาวไทยก็สวยได้เหมือนกันสาวไทยอ่ะสาวไทยทรงช่างอ่ะเขาเล่นสาวไทยกันไม่ได้สาวต่างประเทศ
หือยุคนี้เขา ต้องสาวอเมริกานะ bro หือทรงช่างนี่สาวอะไรหือ ไม่ได้ไม่ได้อื้อฮือ
แล้วใครจะชอบทรงแบบเนี้ยดูดินึกว่าไม้ถูพื้นใครจะชอบไหนสาวเองอ่ะสาวเองอยู่ไหน
อืม อื้อฮือถ้าพูดถึงสาวนะไม่ต้องคุยเยอะอื้อฮือทรงอเมริกานี่รวบสอง bro อื้อฮือ
โอ้แต่งตัวนึกว่า แรปเปอร์โอ้โห เหมือนที่อ่ะเอาไม้ถูพื้นมาทำหรือเปล่านะผมอ่ะทำไมขาวอย่างนั้น
อืม อื้อฮื
โอ้โห
อเขาไม่ได้เรียกขาวนะ bro ตา bro ดูดีๆอันนี้สีเทาอื้อฮื
สีเทาอะไรดูดีๆก็สีเทานั่นแหละหรือว่ายังไม่ได้ซักยังไม่ได้ซักหรอทำไมเป็นสีเทาแบบนั้น
อ อื้อฮือก็ไปย้อมมาไง bro แล้วเมื่อกี้อะไรติดๆนี่โอ้โฮทรงช่างที่ติดอ่างเหรอ bro ไม่ได้เลยอะ
แล้วทรงช่างติดอ่างตรงไหนรู้จักไหมวัยหนุ่มปทุมของจริงอยู่แล้วเองรู้จักเปล่ารู้จักเปล่า
อื้อฮือ เออ อื้อฮือ เอาง่ายๆเลยนะ เอาง่ายๆเลยนะ bro ถ้าอยู่ที่อเมริกานะอื้อฮือแบงๆอะแบงๆอะอื้อฮือ
ถ้าพูดอย่างนี้นะถ้าพูดอย่างนี้นะพูดไม่รู้เรื่องแล้วเดี๋ยวยังไงนะเจอกันแน่เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ไม่อยากจะคุย จัดไปจัดไป ก็จัดไป อื้อฮือจัดไปดิ
แล้วเจอกัน
อื้อ ฮือแบงๆอะ bro